สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Roblox นะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมจะมาเป็นเชฟ ทำเบอร์เกอร์ครับ
ครับ
เบอร์เกอร์นี้ชื่อว่า Hamburger
<laughs>
นั่นก็คือเป็นเบอร์เกอร์เลือดม้าหรือเนื้อหมู
ไม่ ไหนลองชิมหน่อยอยู่ไหนครับ
ให้คุณเข้าไปในห้างแล้วขึ้นไปชั้น2
อืม Happy Burger โอ้สวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับ
ผมหิวมากเลยครับ
ออเดอร์ของคุณคืออะไร May I help you?
อืมผมต้องการ Happy Burger ครับ
Crappy Burger ข้างในนี้ไม่มี มีแต่ Hamburger
เอา Hamburger กันเลยครับหนึ่งชิ้นครับ
โอเค
ชิมก่อน
ผมจะมาดู คุณอยากมาดูผมทำไหม
อยากรู้ครับ
นี่ แล้วก็ปรับอุณหภูมิไปเป็น
ไหนไหน
1,000 ไปเลย
อืม
ปรับเป็น 1,000 ไปเลยอุณหภูมิ
ไฟลุก
แล้วก็ปิด
<laughs>
อ่ะ คลิกที่เบอร์เกอร์ของผมได้เลยครับ
นี่นะ
เก็บ เป็นเก็บไม่ได้ งั้นผมจะแบ่งให้คุณละกัน
ขอบคุณครับว้าวน่ากินมากครับ
อ่ะ ก่อนอื่นผมต้องฉีดยาอร่อย ผมต้องฉีดยาอร่อยเข้าไปในเบอร์เกอร์ก่อน
อืม
ฉีดไปเลย เบอร์เกอร์จะคุณกินแล้วจะทำให้คุณเป็นสีแดง และกระดูกของคุณจะหักและตาย
เฮ้ยเบอร์เกอร์เลยโหดจัง
ให้คุณมานั่งรอ
ผมลองกินเลย
ผมจะเอาชิ้นเบอร์เกอร์มาให้คุณ
อืม อืม
เก็บ
จึ๊บ
ชิ้นเบอร์เกอร์
งาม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 
ให้คุณลุกขึ้นมา ตอนนี้คุณจะเป็นสีแดงมากขึ้นเพราะว่าคุณกินเบอร์เกอร์นี้ไป
อ๋อ
ตอนนี้คุณตาย
ไม่นอนสบายเลย
จะฉีดยาพิษให้คุณนะ
ไม่โหดจัง <laughs> เลื้อยหนีได้
อ้าวคุณไปไหน
<laughs> หนีได้
เดี๋ยว
พาผมไปไหน
ทิ้งเลย
ไม่ ไม่โอ้ตกโอ้ยโอ้ยตกตกตกโอ้ย โหดจริง ไม่ ทิ้งผมทำไม มีอะไรให้ผมกินอีกครับคุณเชฟ พิซซ่า
ผมไม่ใช่เจ้าของพิซซ่าแต่เป็นเจ้าของเบอร์เกอร์แล้วคุณอยู่ไหน
เฮ้ย มีลากผมด้วยเนี่ย <laughs> ลากผมได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วกัน
และ โยนทิ้ง
ไม่โอ้โหโอ้โหบาดเจ็บ
<laughs> งั้น ผมจะให้คุณ เป็น ตำรวจ ไม่ใช่ตำรวจสิเป็นคนมากินเหมือนเดิม ให้คุณเล่นต่อ
ครับ
มีอาหารที่คุณอยากกินอีกบ้างไหม
ผมอยากกิน พิซซ่าครับ
ได้เลยครับ นี่คือพิซซ่า ที่ผมถืออยู่เนี่ย
หืม
นี่คือพิซซ่า รู้จักไหม
แบ่งผม พิซซ่ากระป๋องเหรอ
พิซซ่ากระป๋อง น้ำพิซซ่า
เดี๋ยวมวนจริง
<laughs>
ทำไมพิซซ่าในนี้กินไม่ได้
อ่ะ ตอนนี้คุณต้องให้ผมไปตัดสินเพราะว่าผม ใช้เบอร์เกอร์ไปใส่ยาพิษแล้วมันทำให้คุณเป็นสีแดง
อืม
ให้คุณ พาผมไปที่ตัดสินนั่นก็คือไปที่ town hall น่ะ
พาผมไปสิครับ
ตอนนี้กุญแจมือของผมมาติดมือผม แล้ว ผมไม่สามารถหยิบอะไรได้ ผมจะไปที่ไหนดี ทาวน์ฮอลล์ใช่ไหม นี่ครับ นี่คือทาวน์ฮอลล์ ไปตัดสินเร็ว
อืม คุณจะต้องไปขึ้นศาล
ศาล
ไหนไหนไหนห้องไหน
ห้อง
มาเลยคุณต้องไปขึ้นศาล
ผมต้องให้คุณไม่มีของแล้วก็ มี ค้อน ต้องมีค้อนก่อน
มีไหม
ถึงจะ ให้คนขึ้นศาล อันนี้ไม่
สมจริง โป๊กโป๊กโป๊ก เฮ้อ มาละทุกคน วันนี้เรามีผู้ต้องสงสัยกระทำความผิด คุณทำผิดอะไรมาครับ ตอบศาลด้วย ตอบศาลด้วย หืม
เบอร์เกอร์ใช้
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเยอะไป
เยอะเกินไปเหรอ แล้ว
อ่ะ อันนี้ผมพูดมั่วเฉยๆจริงๆผมใส่ยาพิษ
มา คุณให้การเท็จ ดังนั้นคุณใส่อะไรเข้าไปกันแน่ คุณใส่ยาพิษหรือเปล่า หืม
ไม่ครับ
<laughs>
แต่จริงผมพูดมั่วเฉยๆ ปิดบังข้อมูล
คุณเป็นอันตรายมาก คุณต้องการเข้าคุกกี่ปีครับ
1 วัน
หืม เอาล่ะ ศาลตัดสินให้คุณไปเข้าคุก1 วัน ไปเลย คุกอยู่ไหน
คุกอยู่ที่สถานีตำรวจ นะครับ
อืม กลับคุกไปเลย ผู้พิพากษาตัดสินแล้ว เอาห้องไหน
ห้องหนึ่ง
เชิญเลย
เปิดเลย
เปิดยังไง
แล้วก็ปิด
นายจะต้องถูกขังอยู่ในนี้
มีท่อระบายอากาศอยู่ตรงนี้
หืม
มีท่อระบายอากาศอยู่ตรงนี้
นายหนีได้เหรอ
นี่ได้ แต่ยังไม่รู้ว่าทางไหน
<laughs> จงสำนึกผิดซะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไม่รู้แหละ นายทำให้คนกินต้อง ล้มป่วย ตัวแดง ตาย หืม เปิดได้ไงอ่ะ ปิดก่อน
กดสีแดงเพื่อปิด ผมหนีได้
ไม่ นายจะขังเราไว้ทำไม ไม่ ช่วยด้วย
จะใส่ยาพิษ ให้ตัวคุณ
ปวดท้องเลย
จะมาอยู่ในคุกเหมือนเดิมยอม แพ้ ให้คุณปิด คุกก่อน ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย
นายกระทำความผิด นายจะต้องถูกลงโทษ
จะหาอะไร หาอะไร หาอะไรครับ
นี่เนี่ย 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 สำนึกผิดหรือยัง
ฉีดและ จะฉีดให้ตัวคุณและ
เอาล่ะได้เวลาอาหารแล้ว
ยาพิษ
เอาอาหารไปกินไป
มันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว มีเพื่อนเปิดคุก
เข้าไปเลยเพื่อน เข้าไปเป็นเพื่อนกันไป
ปิดคุกซะ เอ้า ไม่
เข้าไป เข้าไป
request เพราะต้องรีบปิดคุก
เข้าไปเลย เข้าไปอย่างเนี้ย เข้ามาสิ เข้ามา
เพื่อนไม่ยอมเข้าคุก
ไม่เห็นปิดเลย
คุณจะวางอาหารไปทั่วพื้นทำไม
<laughs> มีปืนด้วย
ผมนอนอยู่อย่ากวนผม ปืนเนี่ยห้ามกดหน้าจอในการยิงแต่ต้องกด
ยิงไม่ได้
ลูกกระสุนนะ
อ๋อ
ผมนอนอยู่อย่ากวนผม
<laughs>
รอบนี้ผมต้องตัดสินรอบที่สอง ตอนนี้ผมต้องตัดสินรอบที่สองแล้ว
นายถูกลงโทษ
ตอนนี้ต้องถูกตัดสินรอบที่สองว่า
อร่อยไหมล่ะ ลูกปืนอร่อยไหม
ไม่อร่อยเลย
นายต้องถูกลงโทษ ตลอดไป
แล้วรอบนี้ผมต้องถูกตัดสินรอบที่สอง
นายมีอะไรจะสารภาพไหม
วันนี้จะทำกี่คลิปเนี่ย หนูไม่เล่าเรื่องเพลงไอ้นั่นน่ะ
คุณไม่มี ยาพิษเหรอ จริงเหรอ คุณมีมะเขือเทศเหรอ มะเขือเทศคุณเป็นพิษหรือเปล่า มะเขือเทศพันธุ์อันตรายหรือเปล่า ใช้มะเขือเทศเยอะไป ยังไงคุณก็ต้องถูกตัดสินลงโทษอยู่ดี
ผมหนีออกมาได้
หืม หนีทางไหนอะ
ทางช่องระบายอากาศ
ไหน เอ้ย ออกมาได้ไงเนี่ย
นี่คุณให้ผมตัดสินอีกรอบ
ไหนต้องถูกตัดสินอีก หนีไปไหน จะหนีไปไหน อ่ะตายเฉย
คุณยิงผิด
<laughs> ขออภัย
ไม่เพื่อน คุณยิงลิซ่า
ไม่ ซ่อมให้อ่ะค้อนซ่อมให้อ่ะ
ไม่ต้องซ่อมด้วยขาน ให้ผมมาตัดสินอีกรอบ ตอนนี้ผมอยู่ในคุกครบ1 วันแล้ว ต้อง มาตรงนี้
โป๊กโป๊กฟังให้ดี
อะไรครับ
นายสำนึกผิดหรือยังกับสิ่งที่นายทำ โอเค นายสารภาพว่านายใส่ มะเขือเทศเยอะเกินไป นายไม่มียาพิษ แต่ทำให้คนกินป่วยได้ ดังนั้นนายมีความผิด นายอยากจำคุกกี่วัน บอกมา
0 วัน
0 วัน งั้นนายต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ นายต้องไปทำความดีให้กับ โลกใบนี้หนึ่งอย่าง นายจะทำอะไร
อืม
หืม
ใช้ขวาน
คุณจะผ่านไปทำอะไร
จะเอาขวานไปกิน
ไม่ได้
<laughs> ผมแค่พูดเฉยๆ
คุณต้องไป สร้างอะไรสักอย่าง ให้ประชาชน
ผมจะรีสปอนผิดให้มันค่อยๆให้ดีมากขึ้นและทำให้ผิดหาย
อ่ะ เอาเลย
เป็นผมต้องใช้ ยาสีฟ้า
ทำประโยชน์ได้อยู่
ต้องใช้ยาสีฟ้า ผมต้องใช้ยาสีฟ้าใน การชุบชีวิตคน
อืม
เดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>
<laughs> จะมายิงเลยตอนนี้ครับ เนี่ย
ผม
ยาสีฟ้าครับ ผมจะฉีดให้คุณหายเลย
ไหน จัดมา
ฉีดมาเลย ฉีดยาสีฟ้า คุณหายแล้ว
โอ้ ขอบคุณครับ โอเค คุณเป็นคนดีแล้ว คุณช่วยคน
ต่อไปผมจะ ไปทำ ต่อไปผมจะไปหางานต่อ นั่นก็คือทำเบอร์เกอร์เหมือนเดิม ผมต้องหา อยากเจอเบอร์เกอร์ ไปที่ห้างเลยครับ โอเคเข้าไปในร้าน
มาแล้ว
ผมจะทำเบอร์เกอร์ให้อร่อยไปกว่าเดิมครับ
ติด
มีอะไรให้ผมช่วยบ้างครับ
ผมอยากสั่ง
คุณจะยิงผมทำไมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมอยากสั่งเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในโลกครับ
ก็ได้ครับแต่ก่อนอื่น ผมจะต้อง ให้คุณดูผม ให้คุณดูผมว่าผมถืออะไรอยู่ ดูนะ
ครับ
ดูนะ
ไหน แล้วคุณถืออะไรอยู่ คุณถืออะไรครับ ดูไม่ออก
ถือยาพิษ เหมือนเดิม ถือยาพิษเหมือนเดิม I want burger more tasty
<laughs>
แล้วก็ถือยาพิษมาใส่ที่เบอร์เกอร์ โอเคตอนนี้คุณสามารถกินเบอร์เกอร์ยาพิษได้แล้วครับ กินยำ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 
ยำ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 
ตอนนี้คุณติดพิษเหมือนเดิมคุณต้องมาให้ผมตัดสินใหม่
ไม่
ตอนนี้คุณจะต้องให้ผมมาตัดสินเหมือนเดิม
ตัดสินว่าอะไร
ให้ผมมาตัดสินที่ทาวน์ฮอลล์
ตัดสินว่านายจะต้องถูก ยิง ไปไหนละ
ผมต้อง
รีบไปรีบไปคนทำผิดรีบไป ไปไหนละ มองไม่ทัน
ผมต้องรับ รถส่งเบอร์เกอร์ก่อนคุณอยากมานั่งกับผมไหม จะได้ไปตัดสินเร็วๆจะมานั่งอยู่ตรงนี้ทำไมเดี๋ยวตกหรอก
ไปแล้ว ผมนั่งได้แล้ว ขับดีๆนะครับ
จะมายิงอะไรเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นตายหมด มาตรงนี้ใช่ไหม
ขึ้นไปเลย
ให้คุณเล่นต่อ
เอาละมาตั้งใจฟังคำตัดสิน
ครับ
นายทำผิดอะไรมา จะบอกอะไรเรา นายใช้ยาพิษ ยาพิษอันนี้ทำให้คนกินแล้วเป็นยังไง
เป็นมันทำให้คนอื่นเป็นสีแดงแล้วตาย
นายจะรับผลการกระทำนี้ยังไง นายจะเข้าคุกกี่ปี
จะเข้าคุกตลอดไปเลยครับ forever เลยครับ
ดีมาก ไปอยู่ในคุกซะดีๆ
จะมายิงอะไรตอนนี้เนี่ย
<laughs>
เข้าไปในคุก เข้าคุกก่อน คุณช่วยปิดคุกได้ไหม คุณช่วยปิดคุกได้ไหม
อ่ะนะ
ปิดเลยครับ
อยู่ในนั้นแหละดีแล้ว ห้ามออกมา ห้ามขยับ ไม่งั้นโดนยิง ห้ามอึ ไม่งั้นโดนยิง
ปวดท้อง
<laughs> ห้ามปวดท้อง ห้ามเดิน
ตาย
ลาก่อน นายติดคุกตลอดไปแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เย่ สวัสดีครับ